ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ กับผมนะครับก็จะขอนำเสนอ นะครับการสรุปองค์ความรู้ การพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวะ โดยการฝึกประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นะครับนำเสนอโดยนายธีรุตม์ พฤฒิวณิชกุล ครูประจำแผนกวิชาช่างกลเกษตรและยานยนต์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาครับ สำหรับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการในครั้งนี้นะครับ ผมได้ทำการฝึกนะครับณบริษัทสยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรีจำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลหนองยาว อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรีนะครับ ลักษณะกิจการเป็นผู้แทนจำหน่ายแทรกเตอร์และเครื่องจักรเกษตร ของบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด นะครับ ในช่วงระยะเวลาทำการฝึกตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 26 มีนาคม 2568 ครับ ความรู้ และทักษะ ที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ ในช่วงแรกนะครับก็ได้ทำการเข้าไปเรียนรู้ การบริหารงานภายในองค์กร การวางแผนการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ การแบ่งหน้าที่ของบุคลากรภายในบริษัท การบริหารงานโดยการจัดแบ่งแผนกของแต่ละฝ่าย ภายในองค์กร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาย ฝ่ายช่างบริการ และฝ่ายจัดเก็บอะไหล่นะครับ ซึ่งได้เรียนรู้ขั้นตอน นะครับตั้งแต่ในการเบิกจ่ายอะไหล่ออกมาจากฝ่ายอะไหล่นะครับ เพื่อที่จะให้ช่างบริการ นำออกไปเปลี่ยนให้กับลูกค้า ที่อยู่ตามบ้าน นะครับ เป็นการบริการนอกสถานที่ ครับ ครับสำหรับงานบริการ นอกสถานที่นะครับ เพื่อไปทำการซ่อม บำรุงให้กับลูกค้านะครับที่อยู่ตามบ้าน นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจเช็คสภาพแทรกเตอร์ นะครับการเปลี่ยนถ่ายของเหลว การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็จะมีบ้างสำหรับการซ่อมนะครับในส่วนที่ชำรุด นะครับอย่างเช่น การเปลี่ยนชุดโซลินอยด์นะครับที่ชำรุดเนื่องจากการสตาร์ทเครื่องยนต์ของแทรกเตอร์นะครับสตาร์ทไม่ติด หรือเป็นการเปลี่ยนลูกหมากคันชักคันส่งของระบบบังคับเลี้ยวของแทรกเตอร์ นะครับ ก็จะมีงานซ่อมอยู่บ้างครับ ซึ่งในช่วงระยะการฝึก นะครับ ก็ได้มีโอกาส ร่วมออกบูธกิจกรรมกับทางบริษัทนะเพื่อบริการลูกค้านะเป็นกิจกรรมออกบูธ เพื่อให้ลูกค้านะครับได้นำรถเข้ามาตรวจเช็ค ยังหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับของบริษัทสยามยนต์แทรกเตอร์ นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนำแทรกเตอร์ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็จะมีบางคันบ้างนะครับที่จะมีอาการหนักๆนะครับเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วเราพบอาการหนักทางนี้ก็จะเป็นการสู่ขั้นตอนของการนำรถ เข้ากลับมาทำที่ศูนย์บริการในอาการหนักๆนะครับอาจจะทำการรื้อตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์ นะครับในกรณีที่ เป็นสาเหตุที่ใหญ่ๆนะครับก็จะนำรถกลับเข้ามาทำที่ศูนย์บริการ ครับ นอกจากการซ่อมบำรุงรักษารถแทรกเตอร์ นะครับก็ยังได้มีโอกาส ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลเกษตรอื่นๆเช่น รถเกี่ยวข้าว นะ อาการของการซ่อมบำรุงรถเกี่ยวข้าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเปลี่ยนชุดสายพานนะครับชุดลำเลียง ชุดหัวเกี่ยวนวดข้าวแต่หลักๆก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับของเครื่องยนต์และชุดเกียร์ของรถเกี่ยวข้าวครับ ครับในช่วงที่ได้รับ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ ก็ได้รับเกียรติจากท่าน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ของทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะครับได้เดินทาง เข้ามานิเทศติดตาม ผลการ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการในครั้งนี้ด้วยครับ หลังจาก ที่ได้รับการฝึก ประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการแล้วนะครับ ก็ได้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานอาชีพนะครับของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ นะครับที่สถาบันอาชีวศึกษา เกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับจัดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งผลการทดสอบนะครับก็ได้ผ่านการทดสอบของสาขาวิชาชีพเกษตรกรรม อาชีพผู้ให้บริการปลูกข้าวระดับ 3 ครับ ครับสุดท้ายนี้กับผม นายธีรุตม์ พฤฒิวณิชกุลนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ